จะทำไหนมาเลย
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อนที่เขามาระเบิงรับส้มสองซาโบซาแนวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ซาโบก็ เป็นมื้อพิเศษอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็เป็นคลิป พิเศษอีกคลิปหนึ่งเนาะเพราะว่า มื้อนี้ก็ซาโบสิเป็นสะพานบุญให้พ่อใจดีและก็แม่ใจดี ทาง เมืองนอกสหรัฐ ยู เอส เอ เนาะพี่น้องเนาะ กะ เพิ่นเห็นซาโบไปถ่ายคลิปพ่อเฒ่าทงหั่นแหละเนาะพี่น้องที่เพิ่น นอนย่างไผ่อยู่เนาะพี่น้องและพ่อเฒ่าทงเพิ่นก็ ขอ ความช่วยเหลืออยากให้เพิ่นอยากให้ช่วยเหลือเรื่อง เงินซื้อ ยากินเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพ่อเฒ่าทงเพิ่นก็ป่วยหั่นแหละพี่น้องป่วยโรคซาร่าอ่อนๆแอดๆนะพี่น้องเอ้ยตามภาษาคนเฒ่าเนาะพี่น้อง แล้วพอดีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลย อีต้นสงสารพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลย ที่ให้ซาโบนี่เป็นสะพานบุญให้เนาะ เพิ่นก็ ฝากเงินมาช่วยเหลือเป็นค่าหืดค่ายาพี่น้องเอ้ย ก็ซาโบก็ดีใจหลายเนาะที่ได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนมีสุขภาพแข็งแรง อัน ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเฮือนซ่านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทานมาแล้วก็ไหลคืนคือเก่าทานมามื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นบุญค้ำนำสู่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง อัน ที่เพิ่นซอยเหลือมนุษย์มนาคนเจ็บคนโซ่คนทุกข์คนยากคนจน คนบ่มีสิกินเพิ่นก็ซ้ำ สัมภเวสสันดรลงมาโผดคนทุกข์คนยากพี่น้องเอ้ยสาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อพ่อใจดีแม่ใจดีทาง ประเทศสหรัฐ ยู เอส เอ เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลกับครอบครัวของเจ้าเนาะ แล้วก็ ไปพี่น้อง เว้า จักสิเว้าแนวใดเนาะพี่น้องเว้าก็ บ่ออกคือกันเดียวสิพาไปเบิ่งไปอัน เอาเงินให้เขาเจ้าเลยเนาะเพราะว่าสะโบก็ยังบ่เปิดเผยเนาะพี่น้องว่าเพิ่นฝากมาช่วยเหลือเท่าใดก็เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องไปลุ้นไปชมเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ถ้าอยากเบิ่งอยากชมก็ติดตามต่อไปพี่น้องไปนี่เด้เฮือนเพิ่นกับพี่น้องเว้ย สบายดีเซาค่าย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่ก็คือเฮือนซ่านเพิ่นพี่น้องเว้ย
ว่าสิ ว่าสิหนึ่งข่าวผัดบ่มีกระแจเฮือนก็จะได้หนึ่งข่าว
เอาแล้วเห็นได้ได้บาด
ป้าหลอกใหาย ป้าพาอยู่หน้า
นี่ก็คือเฮือนซ่านของพ่อเฒ่าทงเนาะเพิ่นอยู่กับลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็บ่มีลูกมีผัวดอกอยู่กับลูกสองคนพี่น้องเอ้ย
เอาให้แม่แน่
นี่เฮือนซ่านก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้อง เฮือนซ่านเล่ากันดิ ไป เฮ็ดหยังหนึ่งข่าวบ่
โอ้ ว่าสิดังไฟหนึ่งค่ะว่าท่านนั่นไหน
อืม
อ้ามเขาได้บ้าน เอากระแจกันนะบ่ เอามาเสียสะอาดแบบอู้เลยนะ
โอ้พ่อเฒ่าก็นั่งอยู่พี่น้องไปไปดีอีกเทื่อหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาหอเทือน พอเฒ่าทงแล้วเนาะหรือว่าเฮือนพอตู้ทงเนาะ มาหอเทือนเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ร้านเพิ่นนี่
ไปดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่ก็ลูกสาวพี่น้องเอ้ย
เป็นว่าเสียงกับบ่ดังพ่อแม่พี่น้องเลย
ผัวค่ะ ผัวก็บ่มีดอกอยู่น้ำพอ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาบอกพ่อใหญ่สบายดี
สบายดี
เป็นอะไรพอเฒ่า
เจ็บหัวเขานี่แล้ว
เจ็บหัวเข่า
ทั้งเจ็บหัวเขาทั้งเจ็บท้องนี่แหละ
อืม ทั้งเจ็บหัวเข่าทั้งเจ็บท้อง
ไม่ได้อยู่ได้นอนนี่แล้วถึงได้แหละ
บ่ได้อยู่ได้นอน
เจ็บกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ได้นอนต้มแต่น้ำห้อนกิน
อืม
ลวกปากลวกคอ
อืม
หัวเขาก็ไปก็บ่ได้
อืมแล้วคุณนี่เขาเรียกงัวอยู่หลุม นั่นแหละเจ้าบ่ยางลงไปเอา
โอ้ยย่างก็บ่นอนอยู่บนมือสองมือสามมือเลย
ลุกบ่ได้บ่
อืม
โอ้
อันนี้ก็บักดำไปเอามาบ่โอ้ยมาบ่ได้ดอกว่ากูสิเพื่อได้บ่
อย่ามาใส่ลูกอย่ามาใส่ออก
ขอเงินหน่อยแม่
อืมไป
ให้ไปให้เมื่อว่าซั่น
เออ ก็ไปนำเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่หน้าเพิ่นแหละเพิ่นว่าเพิ่นมาก็บ่อยากได้เจ็บหัวเข่าหัวขาเจ็บท้องว่าซะพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
เอาไปเพิ่
ขอ
นอนอยู่หน้า
นมาเนาะ
ความช่วยเหลือได้ถอน
นอนอยู่หน้าเผาหน้า
อืม
โปรดภัยเมตตากรุณาได้ถอน ทุกหนักปากมองเห็นได้ละ
อดเอาสู้ๆเฮ็ดอะไรแหละ
อืม ชูไปนี่แล้วเห็นอะไร เงินคำกับบุมีจนไปขอยาน้ำประเสริฐว่านนี่
ไปขอยาเขากิน
ยาแก้ปวด
โอ้ไปขอยาแก้ปวดเขากินพังในพี่น้องเอ้ย ตาอีตนสงสารเรา
แม่ เงินมาของเขาจะเสียเยอะ
ตกเงินมีเงินมีคำ
เอาออกไปอันนี้ไม่ต้องมาใส่เอา
เห็นได้เพียงกับบุมี สิขายเพียงอาศัยแต่เขาหน้าหน้าสิบไดิกินแล้วเขาก็น้อยเดียว
อันพี่น้อง มามื้อนี้เฮากะ มาเซอร์ไพรส์พระทงเนาะ ยับเข้ามายับเข้ามาสิ หลังจากที่ถ่ายคลิปไปมื้อนั้นเนาะที่เพิ่นนอนอย่างไพ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เจ็บก็ปวดแล้วเพิ่น อันขอให้ช่วยเหลือเพิ่นอันเงินค่าหือค่ายาบาดนี้นะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นทางเมืองนอกพุ่น
<coughs>
เพิ่นอีต้นสงสารเจ้าบ่มีเงินซื้อยากิน ต้นสงสารเจ้าและเพิ่นส่งเงินมาซอย ให้เจ้ากับลูกนี่ซื้อหืดซื้อยาใส่จ่ายในครัวเฮือน ร้อยห้าสิบดอลลาร์ว่าถ้าทงเลย เพิ่นให้ข่อยนี่มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นมาซอยเรือครอบครัวเจ้า
สาธุนะ อืม
ซอยเรือเจ้ากับลูกเจ้านี่แหล้ว
สาธุตอน
เอาไว้ใส่จ่ายในครัวเฮือน
เมตตาปานีสาธุบุญคุณ
นี่เงิน แลกมาร้อยห้าสิบดอลลาร์กะเป็นเงินอยู่สองล้านเจ็ดแสนห้าสิบสองพันกีบ
เป็นสิเมตตา
ดีใจบ่ได้เงินนี่ได้เงินซื้อยา
เรียกแต่สิเมตตาแล้วอืม
ดีใจตัวได้เงินซื้อ
ดีใจบ่
ถ้าใคร
ยา
ได้เงินซื้อยา
ถ้าใครยัง
ดีใจอยู่แล้ว
ยับออกไปอย่าว่า
จะถูกแล้ว ช่วยเหลือ
ก็ดีใจแล้วว่าได้เงินซื้อยากินนะดำ
อืม
ดีใจบ่สาวค่าย
ดีใจพ่อแม่พี่น้องขอมุกขอบใจหลาย
ดีใจบ่พระตา
สา
ๆที่
ทง
ธุ
เมตตาฝากเงินมาให้พ่อเสา
ดีใจแล้ว
โอ้ยดีใจ
ขายซื้อยงซื้อ
เมตตา
จนไห
ยากิน
ปราณีอืม
พี่น้องเอ้ย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พอตาทงคน
สาธุช่วย
ขอมุก
ดีใจแห้ง
เหลือ
ขอบใจหลายๆ
คนจนไห
อืม
สู้สู้นี่แล้วอัน ผ้ายังมีตาพอตาทงเอ้ย
อืม บ่ขาดตาย กันตัวคนจังช่วย
บ่ขาดตายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย บาดสิตายน้ำลายปอดออกเนาะ
อืม
สัมเทวดาลงมาสดมาสวยมนุษย์มานาน คนยากคนจนพี่น้องเอ้ยเงินคำบ้านเฮามันก็หายาก เพื่อสิหาได้กีบหนึ่งบาทหนึ่งก็บ่แม่นของง่ายได้พี่น้องเอ้ย
พอบ่ได้พูดแล้ว อืม
เพิ่นให้เพิ่นเมตตาปานนี่ก็โอ้ยสาธุเนาะ ให้บุญรักษาเทวดา
สาธุแล้วบุญ
ให้บุญ
คุ้มครองเพิ่น
รักษารักษา
รักษาเทวดาคุ้มครอง
ให้เพิ่น
ให้คุ้มครอง
อยู่ดีมีแห้งครอบครัวเฮือนซ่านเพิ่นหมดสุขุสู่คนเนาะ
เออ
ทานมาลอยไข่ได้พันเด้อ
ให้ได้กลับคืน
ให้ได้กลับคืนร้อยล้านพันล้าน
ร้อยล้านพันล้านเนาะ
สาธุจ้ะ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งละเฮ้ย
นะดำ
อยากอัน
สว่างให้เศร้า
เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
นี่กัน
เฮ็ดคือเขาเจ้าเฮ็ด เงินนี่สองล้านอ่านเลย เจ็ดแสน อยู่ลุ่ม
สองล้านเจ็ดแสน
สองล้านเจ็ดแสนห้าสิบสองพันกีบ
ห้าสิบสองพันกีบ
สองพันกีบไปหลีทางใดเลย
ไปใส่
ยามันแหละ
เดี๋ยวจังหาเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะมันใจหมู่ อาสาวค่าย ผู้ผู้อันนี้เงินกันนี่อ่ะยับข่าวยับข่าวเฮียนก็พอนี่
กับข้าวซ้ำไหน
อุ้ย ทำใจสิ
อืม ดีใจดีใจบอ
ดีใจ ดีใจบ่อยพอ
เออ
ดีใจได้เงินหลายอาขอบมกขอบใจเพิ่น
โอ้ยดีใจจนหายพี่น้องเอ้ย
เออสาธุเด้อขอบมกขอบใจเด้อ
แน่
เอาให้พรเพิ่นแน่
อืมให้ห่างให้มีให้ได้ชาติสร้างลูกบุกขึ้นสร้างได้ใครมี แล้วทีนี้ต่อไปบ่ให้ ทุกข์ให้ยากเออถ้าอยากให้ช่วยเหลือทุกข์ตลอดถ้าถูกทอนท่าน ช่วยเหลือคนทุกข์คนยากคนจน
ดีใจจนหายพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ตื่นตันเนาะใน
อืม
ก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมา ซอยครอบครัวผู้ขาเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งบ่เจ็บไม่ไข้
ที่เมตตาสงสารเนาะ
แม่ที่เมตตาครอบครัวผู้ขา
อืมเป็นเมตตาสงสารสาธุเลย
สาธุให้อยู่ดีมีแห้ง
ผู้ว่านี่ก็บ่มีฮอดเสียงพี่น้องเอ้ยบ่สบายยังบ่เศร้า
เอากับว่าบ่เป็นพ่อแม่พี่น้อง
สิบ่สบายมานี่ก็สิครึ่งเดือนเลยเนาะ
เป็นทิศสองทิศแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย
แม่นยังบ่เศร้าพี่น้อง
ยังบ่เศร้าเลย
เสียงก็ยังบ่มีตั้งแต่มื้อมาถ่ายคลิปผู้ก็เท่าเดียวนี้เนาะ
เอ้ยสาธุ
กา
บุญคำบุญสู้
ให้บุญคำนำสู้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นสร้างลูกปุ๊บขึ้นแล้วเฮ้ยเนาะเพิ่นโผดพายเมตตามนุษย์มนา
สาธุเพิ่นโปรดภัยเมตตาปราณีให้ผู้ข้า
สาธุ
ความเศร้าสวย
ช่วยเหลือคนทุกข์คน
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีในบ้านค่ะ
เรือ ขอ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเร็วๆขอบใจผู้ใหญ่
นำเฒ่าแก่ใจดี
ขอบใจเด้อพ่อใหญ่ใจดี
ใจดี
เออที่ฝากเงินมาซอย
ที่ฝากเงินมาซอย
ที่ฝากเงินมาช่วย
ขอบมกขอบใจแล้วเห็นอะไรล่ะได้ จิตมันเป็นพ่อใหญ่ผากเงินมาซอยก็สาธุบุญคำบุญชู
สามพัน สี่
บุญก็ดีขอให้ เพิ่นโชคเพิ่นมาน เพิ่นร่ำเพิ่นรวย
โดย
ไปกว่านี้อีกเด้อ
ให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งหน่อยแม่
อืมให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนตลอดไป
สาธุโอ้ยดีใจนำพระทงกับชาวขายเนาะที่ เพิ่นเมตตา
เออ
ได้เงินมาเมียนซื้อหืดซื้อยาเด้อคันเจ้าอยากได้ซื้อหืดซื้อยาเจ้าก็เอาน้ำลูกเด้อ
ซื้อยากินแล้วเอาก็บ่ซื้อหลายดอก
เอาน้ำลูกเด้อ
เทื่อละ
อยากใส่ยังก็บอกลูก
เทื่อละแสนละสองนี่ละก็เลยซื้อยากิน
อืม
เป็นได้ละ
ไว้ใส่ไว้จ่าย
เป็นได้แต่มันว่าสิฮุบสิหอบไปทางใดดอก
กาเนาะพี่น้องสุดท้ายนี่กาสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
สาธุ
ที่เพิ่นเอ็นดูเมตตาครอบครัวพ่อเฒ่าทงให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสร้างลูกปุ๊กขึ้นเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะสุขกายสุขใจ
สาธุ
อัน ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นเด้อสาธุ
สาธุเป็นลำเป็นด้วย
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายด
บายดี
ี
ร้อนเป็นลำเป็นด้วย